มีการ์ดไม่ยอมให้เราเข้า มีดาราอยู่ในนั้น
Uh-oh.
ถ้าเกิดเจอดาราเข้าห้องน้ำอยู่เวลาที่เราไปเที่ยวใช่ไหมแล้วเบลล่าจะทำยังไง
คือถ้าหนูต่อไปหนูจะโดนไหมคะพี่ จะโดนอะไรไหม ก็อาจจะหงุดหงิดนิดนึงอะแล้วก็ต้องมีด่ามีด่ามีด่า โอ้โห
สำหรับเราเราเป็นผู้หญิงนะคะ เราก็อาจจะแบบทำไมล่ะทำไมไม่ให้เข้าอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอ่อนๆนิดนึง
ถ้าเจอดาราในห้องน้ำใช่ไหมคะ ก็ถ้าเกิดดาราที่เราชอบก็อาจจะแบบยิ้มให้ค่ะ แต่ถ้าเราไม่ชอบอ่ะก็ได้แค่สะบัดบ๊อบใส่อะค่ะ
ก็อาจจะหงุดหงิดอะค่ะ ถ้าเกิดว่าถึงขั้นต้องมีการ์ดมากั้น โดยที่แบบคนอื่นหมดสิทธิ์เลย เพราะว่าสิทธิพิเศษ เพราะว่าเขาเป็นดารา
ปกติเคยเจอก็จะแบบ ก็จะไม่ทำอะไรค่ะ เพราะว่ามองว่าเวลาที่เราไปเที่ยวดาราเขาก็ไปเที่ยวเหมือนกันเขาอยากจะมีแบบอะไรอะโลกส่วนตัวของเขาหรือว่าอยากจะมีช่วงเวลาพักผ่อนของเขาบ้าง
จริงๆอากาศจะแพ้ลูกอ้อนนะ
ใช่
พี่ขาหนูปวดฉี่หนูไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วอะค่ะพี่
ถ้าหนูเจอดาราเข้าห้องน้ำอยู่หนูจะทำยังไง ติ๊กตอกติ๊กตอกหนูว่าหนูก็คง ดีไหม
ถ้าเจอดาราเข้าห้องน้ำถ้าเราไม่ไหวแล้วก็คงไม่สนใจค่ะ
อ๋อ ก็คงจะตอนแรกก็สงสัยก่อนนะคะ ว่าจะทำยังไงดี เป็นแนนแนนจะทำไงคะ
เอ่อสามารถปล่อยหน้าห้องน้ำได้เลยป่ะคะ
โอ้ยหน้าห้องน้ำเลยเหรอ
ใช่ก็คงดูไม่ดีนะคะ ก็คงจะถามเขาว่าเอ่อแล้วถ้าสมมติว่าหนูปวดหนักมากค่ะพี่ตอนนี้หนูไม่ไหวแล้ว พี่จะทำให้หนูต้องไปเข้าห้องน้ำที่ไหนคะ
อืมควรจะถามคงก็ควรจะถามอะค่ะว่าจะให้ไปเข้าที่ไหนหรือว่าหาขวดให้ได้ไหมอ๋อไม่ใช่ค่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็คงตามนั้นค่ะถามว่าเข้าที่ไหนได้บ้างค่ะ
เอาจริง ๆ ดาราเข้าห้องน้ำก็ก็ไม่เห็นต้องกั้นเลย เพราะว่าเข้าไปล้างมือก็ได้ส่องกระจกก็ได้ กั้นไปทำไมเยอะแยะ หรือว่าเข้าที่หลายห้อง หรือว่าตีไหมเอาไม้ตีไหมเออไม่เอาดีกว่าไม่เอาไม่ดีไม่ดีไม่ดีก็ก็อาจจะหงุดหงิดนิดนึงอ่ะ แล้วก็ต้องมีด่าด่าในใจ
ขอโทษค่ะ